Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ รักแท้ของเมสซี่ ลิโอเนล เมสซี่คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างไม่มีข้อสงสัย แต่ใครจะรู้ว่านักเตะน่าเครียดอย่างเมสซี่ก็มีชีวิตรักที่น่าอัศจรรย์ไม่ใช่เล่น และเพื่อต้อนรับวันวาเลนไทน์นี่คือเรื่องราวความรักของเมสซี่ที่คุณอาจไม่เคยได้รู้มาก่อน ชีวิตของคนคนหนึ่งจะได้พบกับคู่แท้เมื่อไหร่ คงเป็นคำถามที่ใครต่อใครหาคำตอบมาตลอด แต่สำหรับเมสซี่เขาเจอคู่แท้ของเขาตั้งแต่ ห้า ขวบ ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้ว ที่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะมีดาวเตะฝีเท้ากระฉ่อนโลกได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ในตอนนั้นเมสซี่ยังเป็นแค่เด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งที่แอบชอบสาวข้างบ้าน แบบที่เด็กผู้ชายส่วนใหญ่ก็คงเป็นกัน เจ้าหนูเมสซี่ชอบชะเง้อมองเด็กสาวคนหนึ่งทุกครั้งที่เข้าไปในร้านขายของชำใกล้บ้าน ในเมืองโรซาริโอที่อาร์เจนตินา ความจริงแล้วเมสซี่ก็ไม่ได้มีเงินมากมายที่จะเข้าไปซื้อของในร้านชำนั่น เขาขอแค่ได้เพียงเดินผ่านร้านนั้นบ่อยๆ ได้แอบมองเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่ห่างๆ เขาก็มีความสุขแล้ว โชคดีที่เด็กคนนั้นเป็นลูกสาวของเจ้าของร้าน เขาเลยรู้ว่านั่นเป็นสถานที่ที่เขาจะได้เจอเธอแน่ๆในทุกๆวัน แต่เธอก็คงไม่มีท่าทีที่จะชอบเด็กชายตัวจิ๋วอย่างเมสซี่หรอก แต่เหมือนโชคชะตาจะเข้าข้าง เพราะเมสซี่ได้มีโอกาสรู้จักกับลูคัสกายาเพื่อนที่ฝึกฟุตบอลที่สโมสรนูเวลส์โอลด์บอยส์ด้วยกัน แล้วเขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเด็กสาวคนนั้นพอดิบพอดี ซึ่งพ่อสื่อก็ทำหน้าที่ได้เฉียบ เพราะ สี่ ปีหลังจากนั้น เมสซี่กับฝ่ายหญิงก็ได้มีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะทั้งสามมักจะชวนกันออกไปเล่นที่ริมแม่น้ำปารานาอยู่ตลอด จนเมสซี่มีอายุได้ เก้า ขวบ เขาเคยเขียนข้อความในใจลงไปในจดหมายว่า สักวันผมจะเป็นแฟนเธอให้ได้ แต่เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เมื่อทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวย เส้นทางชีวิตกลับพาให้ทั้งคู่ต้องห่างกัน เมสซี่มีโอกาสได้ย้ายเข้าศูนย์ฝึกลามาเซีย ตอนอายุย่างเข้า สิบสาม ซึ่งเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กที่ยากจะปฏิเสธ แต่เด็กสาวคนนั้นยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัวที่อาร์เจนตินา หลังเมสซี่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการฝึกในสเปน เขาก็พอได้ทราบว่าหญิงสาวที่เขารักได้ไปเรียนต่อ แล้วก็คบหาดูใจกับชายคนหนึ่งได้ สาม ปี ก่อนเลิกรากันไป แต่แล้วพรหมก็ลิขิตให้เมสซี่กับเธอมาเจอกันอีกครั้ง เพราะเพื่อนของฝ่ายหญิงเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ และก็เป็นเมสซี่นี่เองที่รีบตีตั๋วขึ้นเครื่องกลับมารับหน้าที่ปลอบใจทันที ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็ก้าวหน้าขึ้นไปอีก จนกระทั่งปี สองพันเจ็ด ข้อความในจดหมายก็เป็นจริง เพราะฝ่ายหญิงยอมเปิดเผยกับคนรอบข้างแล้วว่ากำลังคบหาดูใจกับเมสซี่อยู่ และในปี สองพันสิบ เธอได้เดินทางไปที่เมืองบาร์เซโลนาเป็นครั้งแรก และตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเมสซี่ที่นั่น มันทำให้ดาวรุ่งบาร์ซ่ามีความสุขเอามากๆ ที่ได้เห็นหน้าของคนที่เขารักในทุกๆวันเหมือนตอนเด็ก เมสซี่พิชิตใจรักครั้งแรกของตัวเองได้ เธอกลายมาเป็นคู่ชีวิตที่แท้จริง เพราะเด็กผู้หญิงคนนั้นคืออันโตเนล่า รอคุโซที่ได้เข้าพิธีวิวาห์กับเมสซี่อย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบเจ็ด จนปัจจุบันทั้งสองก็ได้มีครอบครัวที่น่ารัก แถมมีหนูน้อยอีก สาม คน ทั้งติอาโก มาเตโอ และคนล่าสุดอย่างชิโร่ เวลาผ่านไป ยี่สิบหก ปี เด็กผู้หญิงที่เมสซี่คอยแอบมองอยู่ในร้านขายของชำวันนั้น ได้กลายมาเป็นคู่แท้ที่ตามไปให้กำลังใจเขาเมื่อลงสนามอยู่เสมอ ฉะนั้นหากคุณกำลังมองหาความรักที่แท้จริง อย่ายอมแพ้ สักวันคุณอาจจะได้พบกับคนที่เป็นคู่แท้อย่างในเรื่องราวของเมสซี่ก็เป็นได้